สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านค่ะ ใกล้ถึงวันแล้วนะคะ เหลืออีกแค่1วันเราก็จะได้ชมเพลงมื้อแลงเนาะของจินตหราพูนลาภนักร้องแนวหน้าของไทย ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าเป็นเพลงที่สนุกสนานมาก แถมยังได้พระนางที่กำลังมาแรงในตอนนี้ อย่างน้องต้าวหยองกับน้องยูกิเพ็ญผกานะคะ ซึ่งทำให้แอดอยากจะชมแล้วล่ะค่ะ ซึ่งแอดคิดว่าทุกคนก็คงตั้งหน้าตั้งตารอเหมือนกันกับแอดนะคะ ปักหมุดเตรียมรอชมไปพร้อมกันได้เลยนะคะ ซึ่งเพลงจะปล่อยออกมาในวันที่ 21 มิถุนายนนี้นะคะ เวลา 9 นาฬิกานะคะ เราไปส่งกำลังใจให้สองเต้า YY กันเยอะๆนะคะ ในวันปล่อยเพลงนะคะ แม่จินตหราของเรานะคะ ก็จะไปขึ้นเวทีของระเบียบวาทศิลป์ด้วยนะคะ งานนี้บอกได้เลยนะคะว่าอลังการมากแน่ๆเลยค่ะ และน่าจะคนเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทั้งพี่จินตหรา น้องต้าวหยองและน้องยูกิ เป็นบุคคลที่เป็นที่รักของแฟนคลับพ่อๆแม่ๆทั้งหลายนะคะ
แจกก็เสียที หัวมาหัวมาจะได้รู้ว่าชีวิตคู่ของเขามันยากมากเลยแต่น้องมันเชี่ยวน้องมันสัวมันบ่ดี อยากเงินมาพี่ยังไปเฮ็ดเขามาขาน้องนี้ยังไปเฮ็ดเขา เอาโตเข้าไปบางกระสุนของพี่เอ้าเฮ้ยเอาโตเข้าไปบางกระสุนของพี่ให้มีสติตั้งจิตยังมันสัวขาวยอมยอมเจ้ายอมยอมเจ้ายอมยอมเจ้าที่ข้าที่ทำไปน้องพี่แดงกับชาย โอ้ ก็เป็นแต่เอวเคสเถอะค่ะ น้องพี่แดงกับชายที่บอกไปเลย น้องคนแอ